ก็อยู่กับสัปดาห์ที่สองนะฮะก็จะเป็นเรื่องของประเภทของกฎหมายนะฮะเดี๋ยวเรามาทบทวนคราวที่แล้วกันหน่อยนะฮะคราวที่แล้วเนี่ย ก็เป็นเรื่องของกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะครับผมสัญลักษณ์เนี้ยนะก็จะหมายถึงกฎหมายที่มีลำดับชั้นเท่ากันนะฮะไม่เท่ากันแล้วก็ แตกต่างกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูประเภทของกฎหมายเลยนะฮะประเภทของกฎหมายในวันนี้นะครับผมคืออันดับแรกคือจะแบ่งตามความสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณีและสองแบ่งตามการกำหนดสิทธิหน้าที่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะครับผม อันแรกเนี่ยแบ่งตามความสัมพันธ์ระหว่างคู่กรณีเป็นยังไงนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง เริ่มต้นนะครับผมเขาเรียกว่ากฎหมายมหาชนเนี่ยนะตัวแรกก็คือกฎหมายมหาชนนะกฎหมายมหาชนก็คือ กฎหมายเนี่ยจะกำหนดนะฮะความสัมพันธ์ระหว่าง ระหว่างอะไรฮะองค์กรของรัฐด้วยกันเองหรือระหว่างองค์กรของรัฐกับเอกชนนะฮะอันนี้อาจารย์สมมุติว่านะฮะ ท่านประยุทธ์เนี่ยนะฮะเป็นองค์กรของรัฐใช่ไหมฮะอ่า และอาจารย์เนี่ยเป็นเอกชนเอกชนก็คือเป็นเหมือน อ่าคนปกติทั่วไปนะฮะใครก็ได้นะฮะโดยที่ฐานะของรัฐเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าใช่ไหมฮะ เอกชนเนี่ยเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวมนะครับผมอ่ะแล้วก็จะมาดูว่าเป็นยังไงคำว่ามหาชนเนี่ย กฎหมายมหาชนมีหลักว่าการกระทำใดที่ไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้เนี่ย ฝ่ายปกครองจะกระทำไม่ได้ก็คือว่า ถ้าไม่มีกฎหมายให้อำนาจไว้เนี่ยฝ่ายปกครองเนี่ยจะไม่สามารถทำอะไรฝั่งเอกชนได้นะครับผมอ่ะ เช่นนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของกฎหมายมหาชนนะฮะก็เช่นรธนก็คือรัฐธรรมนูญนะฮะกฎหมายปกครองกฎหมายการคลังกฎหมายอาญา พระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะฮะกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งวิธีพิจารณาความอาญานะแต่ส่วนใหญ่เราจะได้ยินกันบ่อยก็คือตัวคำว่ารัฐธรรมนูญแล้วก็กฎหมายอาญานะฮะ อ่ะเราไปดูกันต่อนะครับผม ต่อมานะฮะกฎหมายที่กำหนดความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนนะฮะมีฐานะเท่าเทียมกันนะฮะเพื่อรักษาประโยชน์ของตัวเอกชนแต่ละคนนะฮะกฎหมายเอกชนเนี่ยจะเน้นที่ความเสมอภาคและความสมัครใจของบุคคลนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะอันนี้ก็เป็นอาจารย์โยนะก็ถือเป็นเอกชนนะเนี่ยอันนี้ก็เป็นพี่ฮั่นนะฮะก็อิจฉาอาจารย์โยนะครับผมนะก็มองนะฮะเออว่าทำไมอาจารย์โยถึงหล่อกว่านะฮะอ่าอันนี้ก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเอกชนกับเอกชนนะฮะก็คือแต่ละคนเนี่ยมีฐานะเท่าเทียมกันแต่เมื่อกี้เนี่ยรัฐมีฐานะที่เหนือกว่าใช่ไหมฮะ อ่าโดยมีหลักว่าการกระทำใดที่ไม่มีกฎหมายห้ามไว้นะฮะ เอกชนเนี่ยย่อมกระทำได้เสมอหากการกระทำนั้นไม่ขัดต่อกฎหมายศีลธรรมอันดีของประชาชนหรือความสงบเรียบร้อยของสังคม แต่เมื่อกี้เนี่ยคือกฎหมายต้องให้อำนาจแต่อันเนี้ย นะครับผมเอกชนกับเอกชนเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายห้ามไว้เนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยนะฮะ อ่าเช่นกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะที่กำลังกำลังเรียนอยู่ในวิชานี้นะฮะ กฎหมายการค้าระหว่างประเทศนะเกี่ยวกับการค้าการซื้อขายของระหว่างประเทศนะกฎหมายระหว่าง อ่าเดี๋ยว กฎหมายระหว่างประเทศแผนกคดีบุคคลนะครับผมเป็นต้นนะฮะ อ่าต่อมานะครับผมเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า ต่อมานะฮะก็จะเป็นด้านแบ่งตามการกำหนดสิทธิหน้าที่อ่ะคืออะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ การกำหนดสิทธิหน้าที่เนี่ยจะแบ่งออกกฎหมายเนี่ยออกเป็นสองลักษณะคือลักษณะแรกก็คือกฎหมายเขาเรียกว่าสาระบัญญัตินะเมื่อเราได้ยินคำว่าสาระเนี่ยอาจารย์ก็เปรียบเทียบให้กับเหมือนการที่ เราจะทำ ข้าวไข่เจียวแล้วกันนะอาจารย์จะเปรียบเทียบเหมือนกับการที่เราจะทำข้าวไข่เจียวแล้วกัน อ่ะอันดับแรกนะครับผมก็คือกฎหมายสาระบัญญัตินะอาจารย์จะเปรียบเทียบเหมือนกับเราทำข้าวไข่เจียวแล้วกันนะข้าวไข่เจียวต้องมีส่วนประกอบอะไรบ้างฮะมีไข่มีหมูมีซอสนะมีพริกไทยมีซีอิ๊วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือข้าวไข่เจียวหมูสับใช่ไหมฮะก็เหมือนกันสาระเนี่ยสาระก็คือเป็นตัววัตถุดิบนะฮะที่จะเอามาทำประกอบอาหารเพื่อจะออกมาเป็น ไข่เจียวที่สมบูรณ์แบบได้นะครับผมอ่ะ ก็เรามาดูอันแรกนะฮะกฎหมายที่กำหนด แบบแผนความประพฤติของบุคคลนะฮะสิทธิหน้าที่ความรับผิดชอบของบุคคลความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลด้วยกันนะความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับรัฐอำนาจหน้าที่ ขององค์กรของรัฐนะอันนี้ก็เปรียบเทียบเหมือนตัวสาระเนี่ยที่เป็นชิ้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 นส่วนๆอยู่นะ ก็เช่นกฎหมายอาญากฎหมายแพ่งและพาณิชย์กฎหมายรัฐธรรมนูญนะกฎหมายระเบียบบริหารราชการแผ่นดินนะครับผมอันนี้ไม่เหมือนกับเมื่อกี้นะอันนี้เราต้องดูตามสาระ นะครับผมสาระบัญญัตินะ อ่าต่อมาเขาบอกว่า อันที่สองก็คือกฎหมายวิธีสบัญญัติเมื่อมีคำว่าวิธีวิธีก็เหมือนกันที่เราจะทำไข่เจียวเนี่ยก็คือเราต้องมีขั้นตอนใช่ไหมวิธีทำทำยังไงนะอันแรกก็คือตีไข่ตอกไข่นะใส่หมูใส่ซีอิ๊วแล้วถึงตั้งกระทะนะให้น้ำมันเดือดแล้วก็ใส่ไข่ลงไปใช่ไหมฮะ ก็เหมือนกันนะฮะวิธีสบัญญัติก็คือเป็นกฎหมายที่กำหนดกระบวนการหรือขั้นตอนบังคับให้เป็นไปตามสิทธิและหน้าที่นะฮะซึ่งกำหนดไว้ในกฎหมายสารบัญญัตินะครับผมก็คือถูกกำหนดไว้ในสารบัญญัติอีกทีหนึ่งนะทำให้กฎหมายเนี่ยสารบัญญัติเนี่ยมีผลบังคับใช้ได้จริงและทำให้กฎหมายมีสภาพบังคับนะ ส่วนใหญ่เนี่ยจะกำหนดวิธีการดำเนินคดีกับผู้ฝ่าฝืนกฎหมายสารบัญญัติ อ่าเขาจะเน้นที่วิธีการนะฮะหรือว่าขั้นตอนนั่นเองนะครับผม อ่าตัวอย่างก็คือเนี่ยเขาจะมีคำว่าวิธีขึ้นหน้านะฮะกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาพระธรรมนูญศาลยุติธรรมนะกฎหมายการจัดตั้งศาลปกครองวิธีพิจารณาคดีปกครองนะฮะอันเนี้ยเราจะเรียกว่ากฎหมายวิธีสบัญญัตินะครับผมอ่า แล้วมันก็จะรวมกันนะได้เป็นข้าวไข่เจียวหมูสับนะในมื้อนี้นั่นเองนะครับผม อ่า ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูนะฮะระบบกฎหมายนะของทั่วโลกกันนะฮะระบบกฎหมายของทั่วโลกเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณสักสี่ระบบนะครับผมนะระบบแรกก็คือระบบ Civil Law นะฮะระบบที่สองคือระบบ Common Law ระบบที่สามคือสังคมนิยมนะ และระบบศาสนานะประเทศไทยเราเนี่ยใช้ระบบอะไรฮะให้เดา ประเทศไทยเราเนี่ยใช้ระบบ Civil Law นะฮะ Civil Law นะครับผมมาดูกันเป็นยังไงนะฮะ ระบบ Civil Law นะฮะหรือว่าระบบประมวลกฎหมายเป็นกฎหมายที่ใช้ลายลักษณ์อักษรในการพิจารณาคดีและตัดสินคดีนะครับผมโดยมีกฎหมายจารีตประเพณีและหลักกฎหมายทั่วไปเนี่ยเป็นส่วนเสริมกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะศาลไม่ใช่ผู้สร้างกฎหมายนะครับผมเป็นเพียงผู้นำกฎหมายที่ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายนิติบัญญัติบ้านเราคือใครฮะก็คือรัฐสภานะฮะก็คือบัญญัติขึ้นมาแล้วศาลเนี่ย ถ้ามีคดีความเกิดขึ้นศาลก็จะไปหยิบข้อกฎหมายนั้นมาตัดสินนะฮะมาปรับใช้กับข้อพิพาทนะครับผม คำพิพากษาของศาลจึงไม่มีฐานะเป็นกฎหมายเป็นแต่เพียงตัวอย่างนะฮะอ่านี่จำไว้นะฮะตัดสินแล้วเนี่ยไม่ได้เป็นกฎหมายนะเป็นตัวอย่างการปรับใช้กฎหมาย สำหรับคดีต่อไปเนี่ยถ้าจะตัดสินเหมือนคดีนี้แสดงว่าเราต้องมาดูตัวอย่างก่อนนะเพื่อจะตัดสินคดีได้นะแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องเอานำหลักกฎหมายเนี่ยจากฝ่ายนิติบัญญัติมาตัดสินนะครับผมนี่คือระบบ Civil Law นะ อ่าบนโลกเราเนี่ยนะฮะมีระบบ Civil Law ประเทศไหนบ้างให้เดา อ่า ก็จะมีอยู่ที่ประเทศแถบยุโรปนะครับผมแล้วก็แถบเอเชียนะฮะหลายๆประเทศนะฮะ ก็อย่างเช่นออสเตรียนะฮะบราซิลฝรั่งเศสญี่ปุ่นเยอรมันเกาหลีใต้สวิตเซอร์แลนด์นะฮะไทยอิตาลีสเปนสกอตแลนด์เนี่ยอันนี้จะเป็นระบบ Civil Law หมดนะฮะ อ่าต่อมาเดี๋ยวเรามาดูระบบ Common Law บ้างนะฮะ Common Law คืออะไรฮะ Common Law คือระบบกฎหมายที่ใช้หลักกฎหมายอันเกิดจากแนวคำพิพากษาของศาลก่อนๆนะฮะหรือว่าที่เราเรียกว่า case law เป็นหลักในการพิจารณาตัดสินคดีนะ ก็คือ ระบบกฎหมาย common law เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับฝ่ายนิติบัญญัติละคือเขาจะดูที่ศาลว่า เมื่อคดีกันก่อนเนี่ยที่ศาลตัดสินเนี่ยวินิจฉัยชี้ขาดแล้วนะครับผม แล้วคดีนั้นน่ะมีข้อเท็จจริงยังไงนะฮะ แล้วก็ข้อเท็จจริงในคดีปัจจุบันเนี่ยตรงกับคดีก่อนยังไงศาลคดีหลังเนี่ยก็จะตัดสินนะฮะเช่นเดียวกับคำพิพากษาของศาลคดีก่อนนะฮะ แต่ในกรณีที่ไม่เคยมีการวางหลักกฎหมาย คำพิพากษาใดมาก่อนเนี่ยศาลแรกพิจารณาตัดสินคดีก็จะวางหลักกฎหมายขึ้นมาแล้วเป็นแบบอย่างให้ศาล นะต่อไปใช้ในการตัดสินคดีต่อไปอ่ะ อธิบายง่ายๆคืออะไรฮะอธิบายง่ายๆก็คือว่าศาลเนี่ยเป็นผู้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นผู้ จัดทำนะฮะกฎหมายขึ้นมา จากคำพิพากษานะในคดีก่อนๆนะก็คือว่า เมื่อศาลตัดสินปุ๊บ นะตัดสินในคดีแรกเนี่ยคดีแรกเนี่ยไอ้ข้อที่ตัดสินเนี่ยข้อกฎหมายนั้นนะจะกลายเป็น ข้อกฎหมายที่ใช้ในการตัดสินของคดีถัดไปนะก็คือศาลเป็นผู้สร้างเลยนะเป็นผู้สร้างเลยเป็นผู้สร้างบรรทัดฐานใหม่ขึ้นมานะฮะดังนั้นเนี่ย ก็ จะมีความแตกต่างกับ civil law นะครับผมซึ่งลักษณะเนี่ยจะไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เราต้องแยกให้ออกนะครับผมนะ ระบบนี้นะศาลเป็นผู้สร้างกฎหมายนะ judge made law นะ made ก็คือทำกฎหมายขึ้นมานะจากการตัดสินของพิพากษาในคดีนะระบบในคดีก่อนระบบเนี้ย ก็ทำให้คำพิพากษาของศาลเนี่ยมีฐานะเป็นกฎหมายขึ้นมาแต่เมื่อกี้คำพิพากษาของ civil law เนี่ยจะเป็นแค่ตัวอย่างในการใช้กฎหมายนะครับผม เนี่ยมีความต่างกันนะแล้วก็แบบลายลักษณ์อักษรเนี่ยหรือแบบ civil law เนี่ยจะนำมาถูก มาใช้ได้อย่างจำกัดนะเพราะว่ามันมีล็อกตายตัวใช่ไหมถ้าไม่มีบัญญัติศาลก็ไม่สามารถตัดสินได้นะแต่ว่า common law เนี่ยสามารถตัดสินแล้วก็คิดเกณฑ์หลักเกณฑ์ใหม่ขึ้นมาได้เลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับผม ต่อมาระบบกฎหมาย common law เนี่ยในโลกของเราเนี่ยก็จะมีอยู่หลายประเทศนะเช่นอังกฤษแคนาดานิวซีแลนด์มาเลเซียสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียนะฮะอินเดียสิงคโปร์นะฮะ อ่ะทีเนี้ยเราจะเห็นว่า ประเทศต่างๆเหล่านี้นะครับผมนะก็ มักจะประเทศประเทศเนี่ยที่เคยตกเป็นอาณานิคมของสหราชอาณาจักรนะซึ่งได้รับอิทธิพลทางกฎหมายมาด้วยนะก็คือว่าประเทศเหล่านี้ก็คือเคยเป็นเมืองขึ้นน่ะนะของอังกฤษของสหราชอาณาจักรใช่ไหมฮะเขาก็เลยอังกฤษเนี่ยก็เลย ได้นำกฎหมายเหล่านี้มาใช้ในประเทศต่างๆเหล่านี้ด้วยนะถ้าเราไปเรียนประวัติศาสตร์เราจะรู้เลยว่า สหราชอาณาจักรเนี่ยนะฮะ ก็ไปยึดดินแดนนะอาณานิคมทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะ